สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ 6 กันยายน 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่2ประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันที่ในพื้นที่มะกวยนะครับลงมาที่ประคกกูนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องครับประเด็นแรกก็เรามาที่ประโคกกูที่มะกวยกันก่อนนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลัง PDF กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้ารัดตระเวนในพื้นที่มะกวยนะครับเพราะว่าจังหวัดประโคกกูก็ได้มีการเสริมทัพเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เสริมทัพเข้ามาเจอหน้ากับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF ที่ประจำการในพื้นที่และพี่น้องประชาชนก็ตื่นตระหนกตกใจนะครับก็ได้พากันหนีออกจากพื้นที่เพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องมายิงปืนไปทุกทิศทุกทางยิงไปมั่วซั่วในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนในมะกวยนะครับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่ม PDF นะครับก็ได้แยกกำลังกันเข้าซุ่มโจมตีตามป่าหรือทางออกต่างๆที่มีเขตรอบนอกนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่กำลังขนขบวนรถเข้ามาในพื้นที่ปากโคกูก็ได้ถูกกองกำลัง PDF วางทุ่นระเบิดทำลายยานพาหนะของกองทัพเมียนอ่องและเสียหายไปอีก2คันและทหารอีก15นายที่ได้เสียชีวิตไปนะครับบาดเจ็บอีก8นายนะครับหลังผ่านมา10 นาทีได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเมียนอ่องเข้ามาลาดตระเวนตามพื้นที่ตรวจสอบจุดที่เกิดการปะทะกันอย่างหนักกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้นฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดใส่ตามพื้นที่บริเวณเกิดเหตุการปะทะกันกับกองกำลัง PDF หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับลูกระเบิดของกองทัพเมียนอ่องที่ทิ้งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์มาตกใส่ในกลุ่มของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนทำให้กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไป8รายและบาดเจ็บ19รายนะครับเพราะว่าในพื้นที่เกิดการปะทะกันก็เปลี่ยนในพื้นที่มะกวยและในจังหวัดปักคกกูนะครับก็ลงมาในหมู่บ้านมีมีจีนะครับฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้แยกกองกำลังกันและกระจายกองกำลังไปทุกทิศทุกทางที่ไม่อยู่ติดกันนะครับก็ได้ห่างระยะก็เพราะว่ากลัวทางลูกระเบิดของกองทัพเมียนอ่องทิ้งระเบิดลงมานะครับก็ได้เตรียมการป้องกันเอาไว้นะครับกองทัพเมียนอ่องที่ได้เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่ปะคกกูที่เข้ามาในพื้นที่ของตึงมะกวยนะครับก็ได้เกิดการปะทะกระหน่ำยิงกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่2 ชั่วโมง 18 นาที ทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องได้เจอทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้วางแผนเอาไว้และที่แผนตามปลายไม้อีก2ลูกนะครับยิงร่วงแล้วก็ระเบิดใส่กองทัพมินอ่องที่กำลังจะซุ่มยิงกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอยู่นั้นเสียชีวิตไปอีก3นายและบาดเจ็บ6นายนะครับและฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ถอยออกจากพื้นที่ประมาณ 3-4 กิโลได้นะครับก็ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนและตรวจสอบตามพื้นที่ที่มีการเกิดเหตุการณ์ปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับก็ได้ขนเฮลิคอปเตอร์ครับมาทิ้งใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับก็ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไป2คนนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ทำการระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนไล่ตรงใจอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ขนเรือยักษ์ขึ้นมาทางอีดาวดีนะครับก็ที่จะเข้ามาสู่เตืองมะควยเช่นกันนะครับก็ได้มีฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปทุ่มตามแม่น้ำอิดาวดีริมฝั่งแม่น้ำประมาณ300กว่านายได้นะครับก็ได้ใช้ระเบิดยักษ์ทำลายเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องเสียหายไป2ลำและทำให้ทหารมินอ่องที่ได้นั่งมาในเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องที่มุ่งหน้ามาทางในมันดาเลนะครับก็ได้เสียชีวิตในแม่น้ำอิดาวดีไป8นายและว่ายน้ำออกไปประมาณ 40-50 นายได้นะครับที่ได้รับบาดเจ็บก็มีเป็นจำนวนมากครับฝ่ายกองทัพมินอ่องทัพข่าวก็ได้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่และมีการทิ้งระเบิดลงประมาณ5ลูกไล่นะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ซุ่มในป่าก็ได้เสียชีวิตไป2นายและได้รับบาดเจ็บอีก3นายนะครับฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็แยกกำลังคนกันเข้าไปซุ่มโจมตีในหมู่บ้านที่มีกองทัพลูกน้องมินออนไลน์นะครับก็เข้ามามีการกดขี่พี่น้องประชาชนและบังคับพี่น้องประชาชนไปทุกที่ทุกทางนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนบอกข่าวว่ากลุ่มกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนและมีการปิดปากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากและปิดถนนทางเข้านะครับทางออกก็ปิดหมดนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนเข้าออกและมีการวางระเบิดตามนอกหมู่บ้านเป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนก็ได้มีการยิงจีนวัวพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้มีการนำไปเป็นอาหารของกองทัพมินอ่องประมาณ 10-9 ตัวได้นะครับในเวลา 11 นาฬิกากองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนทัพข่าวลูกน้องมินอ่องมามีในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนในภาคมะกวยนะครับก็ลงมาในเยอูที่ติดกับกระเมียวนะครับก็ได้ลาดตระเวนกันเข้าไปซุ่มโจมตีกองทัพมินอ่องที่เข้ามาประจำการนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้าประจำการในหมู่บ้านพี่น้องประชาชนนั้นก็ได้ตื่นกระหนกนะครับก็ได้วิ่งหนีออกจากหมู่บ้านพี่น้องประชาชนหนีหัวทุกหัวชนหนีไปคนละทิศคนละทางนะครับเพราะว่า กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้ามาหลายพื้นที่และเข้ามารวมตัวกันในหมู่บ้านกะเดนะครับก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องที่เข้ามาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนครับและพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บทางฝ่ายกองทัพมินอ่องยิงใส่นะครับก็มีอยู่3คนนะครับก็ได้หามส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับแต่ฝ่ายมินอ่องนะครับไม่อยากให้พี่น้องประชาชนออกไปจากหมู่บ้านและไปรักษาตัวที่ได้รับบาดเจ็บนะครับได้มีการขัดขืนและให้ผ่านออกไปนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับที่ได้ประสานงานกันให้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามา2ลำนะครับเข้ามาส่งเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ในพื้นที่ของการิเมียวนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับก็มีการบังคับให้พี่น้องประชาชนไปรับของจากเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องที่มาลงที่สนามนะครับแต่พี่น้องประชาชน2คนขัดขืนไม่ยอมไปนะครับก็ได้ถูกลูกน้องมินอ่องทำร้ายอย่างหนักนะครับนี่ครับการกระทำของลูกน้องมินอ่องทำกับพี่น้องประชาชนนะครับทุกพื้นที่ที่ได้เกิดการประทบเรื่องของการรังแกของกองทัพมินอ่องที่เข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องชาวบ้านนะครับในเวลา 11 นาฬิกานะครับได้มีชาวบ้านรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ประจำการในหมู่บ้านนะครับก็มีการให้ชาวบ้านไปซื้อน้ำมันมาให้เป็นจำนวนมากและไปข่มขู่พี่น้องชาวบ้านว่าให้พี่น้องชาวบ้านนำรถไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันมาให้กองทัพมินอ่องเติมน้ำมันได้แถมทั้งใส่เจลอนไป17 แกลลอนนะครับนี่ครับการบังคับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เปลนะครับว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนนั้นก็มีกำลังประมาณ200กันนายนะครับทำให้พี่น้องประชาชนต้องตื่นตระหนกตกใจพากันหนีออกหมู่บ้านเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เข้ามากดขี่พี่น้องประชาชนนั้นพี่น้องประชาชนก็ทนไม่ไหวก็พากันหนีนะครับแล้วมีการข่มขู่ว่าจะทำลายบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเพียงทั้งหมดนะครับจะไม่ให้พี่น้องประชาชนกลับมาอยู่ที่บ้านอีกต่อไปนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพมินอ่องที่ทำกับพี่น้องประชาชนที่ได้หนีออกจากบ้านนะครับและถามประวัติของพี่น้องประชาชนทุกบ้านเรือนทุกพื้นที่นะครับก็ได้เก็บประวัติพี่น้องประชาชนไว้ถ้าเจอพี่น้องประชาชนที่ได้หนีออกจากบ้านไปไม่ให้พี่น้องประชาชนมาอยู่ในพื้นที่ต่อไปนะครับแล้วมีสัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชนที่กำลังหนีนะครับก็เอาทำลายได้กินไปหมดนะครับฝ่ายกองทัพนินอ่องก็ได้แถมทิศรีดไถทับสินพี่น้องประชาชนที่ในหมู่บ้านกันเป็นจำนวนมากนะครับกองทัพเมนอ่องข้ามายา393ที่ได้เดินหน้าเข้าไปในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ของพี่น้องชาวบ้านนะครับก็ได้บังคับพี่น้องชาวบ้านเติมน้ำมันให้และแถมน้ำมันใส่แกลลอนที่ปั๊มแห่งหนึ่งก็ได้ถูกชาวบ้านเจ็บปวดมากนะครับรายงานให้กองกำลัง PDF เข้ามาทุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงนะครับเพราะว่าเจ้าของปั๊มน้ำมันก็เปลี่ยนผ่าน PDF อยู่แล้วนะครับก็ได้มีการทำการตรวจสอบใน พื้นที่ต่างๆ และฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF PDF เข้ามาซุ่มโจมตีตามท้องถนนที่ทางออก มีการระเบิดใส่รถของกองทัพลูกน้องเหมียนอ่อง 939 ที่กำลังไปปล้นน้ำมันชาวบ้านมานะครับและฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ก็กระหน่ำยิงใส่ที่รถบรรทุกของกองทัพเมียนอ่องที่กำลังจะเดินบนถนนนะครับ ก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับทำให้รถบรรทุกที่บรรทุกน้ำมันมาไล่ระเบิดทันทีนะครับ ลูกน้องเมียนอ่องก็หนีโหชุกโหชนเข้าไปในป่านะครับและพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รายงานมาต่อว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องกลุ่มกัมมายา 939 นี่แหละที่เข้าไปปล้นพี่น้องประชาชนปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ของปะเลทางลงไปน้ำมันทะเลนะครับ ฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF ก็ได้ล่าตามไปนะครับ ก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามมาบริเวณพื้นที่การเกิดเหตุการปะทะกันและการระเบิดรถของกองทัพลูกน้องมินออง393นะครับ 939 นะครับที่ได้เกิดเหตุในบนถนนทางเข้ามาเลนะครับ ก็ได้มีการทิ้งระเบิดลงมาซ้ำอีก2ลูกได้นะครับ แถมยิงทางปืนกลมาข่มขู่ในพื้นที่พี่น้องประชาชนครับนี่ครับการกระทำของกองทัพเมียนอ่องที่ได้ทำกับพี่น้องประชาชนตาดำมีตามพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นผู้สงสัยและเปลี่ยนผ่ายช่วยเหลือกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปากกกูตังมะกวยและลงมาในปะเลนะครับ ก็ได้ถูกเป็นข้อสงสัยไปหมดนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้เข้าไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนและถามอย่างหนักนะครับในเวลา 11:05 น.นะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องเข้าไปจับพี่น้องประชาชนที่เป็นกำนันที่ค่อยช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพเมียนอ่องกล่าวหาว่าเปลี่ยนฝ่ายสนับสนุนกลุ่มกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับ พูดอย่างไงก็เขาไม่เชื่อฟังนะครับการกระทำของกองทัพเมียนอ่องที่เข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนชาวบ้านทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับ ที่ได้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาครับวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีตอนเที่ยงทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ